สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับดวงในครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนี้นะครับก่อนที่จะสิ้นปีนี้นะครับวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับกับการเปิดไพ่สามสำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับไม่พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอหยุ่นได้อ่านออกมานะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกทุกการรับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปหรือการชม โฆษณาอะไรก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ก็ผู้ที่เป็นชาวราศีนะครับราศีพิจิกซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับส่วนท่านที่ทราบเวลาเกิดนะครับท่านก็สามารถหาว่าท่านเกิดในลัคนาใดนะครับก็ดูตามลัคนาของท่านแต่ท่าน ไม่ ทราบเวลาเกิดไม่สามารถทราบลัคนาได้นะครับก็ดูตาม ช่วงเกิดของท่านนะครับวันที่เดือนเกิดนะครับก็จะเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยที่แบ่งกาเลตขั้นตอนเอาไว้นะครับแต่ละราศีนะครับก็ดูตามราศีแต่ถ้าใครที่ทราบลัคนาด้วยจะดูประกอบทั้งลัคนาทั้งราศีนะครับก็จะทำให้ท่าน ได้รับความเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นได้เช่นกันนะครับก็ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจากราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับว่าการงานธุรกิจของท่านนะครับในช่วงก่อนสิ้นปีนี้นะครับวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมการงานธุรกิจนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่จะบอกมาในลักษณะใดบ้างนะครับให้พอรู้แนวทางในการงานธุรกิจของท่านนะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับหนึ่งถ้วยนะครับการได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ไปสู่กองความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับไม่ว่าคนว่างงานอยู่ก็มีโอกาสนะครับที่มีใครหยิบยื่นโอกาสดีๆการที่ได้มีงานมีอาชีพมีรายได้ต่อไปที่จะมีเข้ามานะครับช่วงนี้ก่อนสิ้นปีอาจจะมีการแวะเวียนได้พบนะ ผู้คนมากมายนะครับทั้งคนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็ตามนะครับที่บางทีอาจจะได้โอกาสเขามีหน้าที่การงานนะครับที่ว่างอยู่ในการที่จะมอบโอกาสดีๆยื่นโอกาสดีๆเข้ามาเกื้อกูลได้เช่นกันนะครับหรือบางท่านนะครับที่ธุรกิจการงานมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการขยับขยายเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อเป็นการสร้างโอกาสดีๆเพื่อที่จะรับปีพุทธศักราชใหม่ในปีหน้านี้นะครับก็เป็นการสร้างโอกาสของการเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆหรือการขยับขยายต่อยอดอะไรที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่มีคุณภาพที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองหนึ่งถ้วยนะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ แต่อาจจะเจอกับสภาวะอะไรที่ยุ่งยากเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับอ้าไม้เท้านะครับในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือช่วงนี้นะครับอาจจะเจอสภาวะอะไรที่เข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้เช่นกันนะครับที่ทำให้ท่านต้องรับมือต้องแก้ไขนะครับที่อาจจะเป็นปัญหายุ่งยากนะครับที่ อาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่หรืออาจเป็นอุปสรรคอะไรที่ต้องรับมือแก้ไขในเกี่ยวกับการงานบริหารจัดการต่างๆนะครับที่อาจจะเป็นอุปสรรคจากอุปกรณ์อุปสรรคจากคนอะไรก็ตามแต่ที่มีเข้ามานะครับต้องจัดการรับมือต้องแก้ไขหรือบางทีเป็นสถานการณ์ของความย้อนแย้งในจิตใจของ ชาวราศีพิจิกเองลัคนาพิจิกเองก็ได้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่สถานการณ์ต่างๆนั้นจะรับการสมดุลนะครับได้รับการบริหารจัดการแก้ไขนะครับให้ไปสู่การสมดุลได้อย่างเหมาะสมที่จะไปสู่ของความสำเร็จนะครับและก็สภาวะทางสังคมนะครับก็เป็นสภาวะของการเอื้อคุณอำนวยนะครับในการที่จะส่งเสริมให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นดูแลสถานการณ์ต่างๆนั้นไปสู่ความสมดุลสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จสามถ้วยนะครับ ในบุคคลในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับก็มีพลังนะครับในการที่จะเกื้อกูลสนับสนุนหรือเป็นพลังแห่งความสามัคคีนะครับที่มาเป็นพลังส่งเสริม ให้ไปสู่ของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับ สามถ้วยนะครับ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้านะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหามากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับโดยความเป็นราชินีถือไม้เท้าก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับแล้วก็บริหารให้เดินหน้าสู่ความเติบโตสู่ความรุ่งเรืองมั่นคงต่อไปนะครับ แล้วก็ไพ่จะดีดออกมานะครับอัศวินถือไม้เท้านะครับมีพลังมี passion ในการที่จะดูแลขับเคลื่อนนะครับในการที่จะรับมือแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาเป็นปัญหาเป็นอริเป็นศัตรูอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เกิดความยุ่งยากต้องรับมือนะครับท่านมีพลังมี passion ใน passion ในการที่จะขับเคลื่อนนะครับประดุจดังแรงม้าในการที่จะคลี่คลายแก้ไขแล้วก็นำพาสู่ความเดินหน้ามีเทคนิคมีไอเดียใหม่ๆนะครับที่มีเข้ามาหรืออะไรที่ท่านไม่มีความกระจ่างในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับก็จะมีสถานการณ์ของการ ได้เสริมนะครับความรู้ความสามารถขึ้นมามากยิ่งขึ้นบางทีอาจจะได้รับโอกาสของการเดินทางนะครับไปอบรมสัมมนาหรือไปเรียนรู้ไปศึกษางานนอกพื้นที่นะครับเพื่อที่จะได้รับเทคนิคไอเดียดีๆนะครับที่จะนำมาแก้ไขอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับที่เข้ามาเป็นความยุ่งยากนะครับได้เทคนิคดีๆไอเดียดีๆนะครับที่ได้รับการพัฒนาทำให้มีไอเดียโลดแล่นดียิ่งขึ้นก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จอย่างเหมาะสมอย่างสมดุล แล้วก็ไปไปต่อมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองนะครับไปพระสังฆราชนะครับ The Hierophant หรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้การส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับถ้าใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ของคนรักนะครับก็จะเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับหรืออาจจะเป็นพลังแห่งบุญบารมีของท่านนะครับหรือ ถ้าใครที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับก็เป็นหุ้นส่วนที่เหมาะสมนะครับที่เข้ามาทำให้เป็นพลัง อย่างมั่นคงให้กับท่านในการที่จะ การจัดการการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่จะมีเข้ามาก็สู่ความเติบโตอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรต่อไปนะครับเป็นพลังของหุ้นส่วนที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ หรือได้รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนอย่างมีคุณภาพมีคุณค่านะครับจาก มิตรในองค์กรหรือเพศตรงข้ามอะไรก็ตามที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนแล้วก็ไปสู่เส้นทางของชัยชนะหกไม้เท้าวิกตอรี่นะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่มีการเปลี่ยนพยายามมีการต่อสู้มานะครับ และก็ มีสถานการณ์ของการเดินทางเกิดขึ้นได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามานะครับอาจจะไป ความสำเร็จการเริ่มต้นอะไรนี้อาจจะไปสำเร็จในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้รับชัยชนะนะครับอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศ ที่เริ่มต้นอาจจะไป เรียกว่าร่วมหุ้นลงทุนอะไรที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีพลังของความแข็งแกร่ง ของหุ้นส่วนนะครับที่เข้ามา ที่จะไปร่วมหุ้นเริ่มต้นในต่างถิ่นต่างแดนที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเรื่องของการเดินทางนะครับ หกไม้เท้านะครับที่อาจจะเกี่ยวกับแดนถิ่นไกลโพ้นนะครับ ในเรื่องของมรณะถิ่นแดนไกลอาจจะไป ได้รับชัยชนะกับ การงานธุรกิจที่อยู่ในต่างแดนต่างพื้นที่ก็ได้สำหรับบางท่านที่จะมีเข้ามาอาจจะมีการเดินทางนะครับไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นหรือบางท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของ บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอาจจะตามเรียกว่าตามคู่ชีวิตก็ได้นะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการ ได้ แต่งงานอะไรกันเข้ามานะครับที่จะใช้ชีวิตคู่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับก็มีการเดินทางไปใช้ชีวิตคู่กับคนรักก็จำเป็นนะครับที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ประกอบสมาชีพได้ด้วยเช่นกันนะครับเคยอยู่ กับคนในครอบครัวแล้วก็เมื่อมีการแต่งงานเข้ามามีการใช้ชีวิตคู่ขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับก็จะต้องโยกย้ายนะครับมีการเดินทางไปใช้ชีวิตคู่บางคนก็ในต่างแดนต่างประเทศได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะมีเข้ามา แล้วก็ The Hangman นะครับ สิ่งที่จะได้รับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับในเรือนของสุภาเรือนที่เก้านะครับ ก็สถานการณ์ของการคิดในแง่มุมที่แตกต่างออกไปนะครับก็จะสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรือง ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าไม่ได้คิดในมุมเดิมๆนะครับเพราะว่าการที่มองในมุมเดิมๆนั้นก็ย่อมจะมีผู้แข่งขันมากมายนะครับไปทำอะไรเหมือนๆกับผู้อื่นนะครับก็จะทำให้ ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าที่ควรแต่ถ้ามองในมุมที่แตกต่างออกไปก็จะพบไอเดียที่ดีๆนะครับที่เป็นพลังของความโลดแล่นบางทีอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็มาแล้วก็มาพัฒนามาคิดไตร่ตรองที่แหวกแนวออกไปแตกต่างจากชาวโลกชาวบ้านก็มองกันนะครับก็จะพบเส้นดีๆเส้นทางดีๆนะครับในการที่จะไปสู่ของความสำเร็จนะครับในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่ได้ทักษะดีๆไอเดียดีๆที่แปลกแหวกแนวออกไปและนำมาเริ่มต้นนะครับก็ทำให้สู่ความเติบโตกับความรุ่งเรืองความสำเร็จที่เจริญเติบโตมากกว่าเดิมที่จะมีเข้ามานะครับแล้วก็ไพ่ใต้สำรับท่านใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้ความสุขุมรอบคอบใช้ประสบการณ์ต่างๆในการวิเคราะห์พินิจ ใจใจด้วยการวางกลยุทธ์นะครับกำจัดปัญหาต่างๆออกไปด้วย ประสบการณ์ด้วย ความรอบรู้ด้วยความคิดไตร่ตรองนะครับก็ทำให้ท่านนั้นบริหารจัดการสู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะของปัญหานั้นนะครับที่เดินหน้าไปสู่ดินแดนของความเติบโตแล้วก็พัฒนาเดินหน้าต่อไปอย่างรุ่งเรืองนะครับไปสู่เส้นทางของความเติบโตนะครับบางทีท่านอาจจะทำธุรกิจอยู่ในวงแคบๆนะครับในจังหวัดในประเทศนะครับแต่ว่ามีการขยับขยายเติบโตนะครับขยายอาณาเขตออกไปกว้างขวางมากยิ่งขึ้นไปถึงต่างแดนต่างประเทศนะครับหรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางโยกย้ายเกิดขึ้นได้อย่างที่กล่าวมานะครับบางคนนั้นนะครับอาจจะตามผู้เป็นคู่รักคู่ครองนะครับที่อาจจะอยู่ต่างพื้นที่ต่างแดนต่างประเทศก็ได้ที่อาจจะไปใช้ชีวิตคู่แล้วก็ มีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานสถานที่ประกอบธุรกิจอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของการโยกย้ายก็มีป้ายออกมานะครับตั้งที่ป้ายเปิดออกมานะครับแล้วก็ป้ายใต้สำรับนะครับแล้วก็ใต้จะดูในเรื่องของ ป้ายใต้สำรับอีกนะครับก็มีการเดินทางนะครับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เช่นกันแต่เส้นทางของการเปลี่ยนแปลงก็ไปสู่ดินแดนที่มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับแม้จะต้องโยกย้าย ที่ทำมาหาเลี้ยงชีพก็ตามนะครับหรือไปใช้ชีวิตคู่ ในต่างพื้นที่ต่างแดนก็ตามก็จะมีการพัฒนาเติบโตนะครับได้รับชัยชนะสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีแม้จะไปเริ่มต้นในดินแดนใหม่ก็ตามนะครับที่จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองกับความสำเร็จได้รับชัยชนะไพ่ที่ออกมานะครับถึง The Hierophant Temperance นะครับความสมดุล คู่ควรอย่างเหมาะสมกับความรู้ความสามารถภูมิความรู้ต่างๆสามถ้วยความสำเร็จนะครับ Victory นะครับการได้รับชัยชนะนะครับก็เป็นเส้นทางของความเติบโต รุ่งเรืองสำเร็จเข้ามานะครับแล้วก็พัฒนาเติบโตส่งผลไปถึงในปีหน้าของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่จะส่งผลระยะยาวไปถึงปีหน้าอย่างมั่นคงนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับของ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับว่าการเงินควรจะรู้ในแนวทางใดบ้างมีอะไรต้องรู้บ้างในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะครับ ไปขึ้นมาหนึ่งถ้วยเหมือนกันนะครับเหมือนเรื่องของการงานนะครับที่หนึ่งถ้วยขึ้นมาการเงินเส้นทางใหม่ๆนะครับที่จะมีเข้ามาเติมเต็มอาจจะเป็นการเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาให้กับ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับหรือใครที่ว่างงานเนี่ยครับที่อย่างได้กล่าวมาแล้วนะครับมีโอกาสก็หยิบยื่นโอกาสนะบางทีถ้าใครไปสมัครงานเอาไว้ก็มีโอกาสได้รับการเรียกตัวนะครับแล้วก็มีรายได้รายรับมีอาชีพต่ำนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะมีไกลนะครับได้พบกันในช่วงก่อนสิ้นปีนี้แล้วก็มอบโอกาสเมื่อมีงานว่างมีตำแหน่งว่างมีงานมีอาชีพให้ทำนะครับก็จะมอบโอกาสให้ท่านได้มีงานทำแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามานะครับหรือช่วงนี้นะครับท่านได้พบปะผู้คนที่อาจจะเป็นคนที่รักที่เคารพหรือคนที่พึงพอใจเสน่หาหรือมีความเมตตาต่อท่านนะครับได้พบปะแล้วก็จะยื่นโอกาสดีๆเป็นของขวัญของกำนันในช่วงก่อนที่จะสิ้นปีนี้นะครับเรียกว่าเป็นการมอบของขวัญใน ช่วงปีใหม่ก็ได้นะครับก่อนที่จะส่งท้ายปีเก่าเพื่อต้อนรับปีใหม่นี้นะครับเป็นของขวัญของกำนันอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้หรือบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินหรืออาจจะเป็นรถก็ได้นะครับที่ได้รับเข้ามาด้วยความ เมตตาโอปมารีที่ มอบมาให้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะได้รับเข้ามานะครับ หรือบางท่านนะครับอาจจะเป็นโครงการในเรื่องของการงานโครงการใหญ่ๆที่รับมาดำเนินการเริ่มต้นก่อนที่จะสิ้นปีนี้นะครับที่จะมีผลประโยชน์มากมายในทางการเงินนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์และก็สามารถนำมาแปลเป็นทรัพย์สินเงินทองได้เช่นกันกับผลประโยชน์ที่ได้รับ นะครับกับผลกำไรผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆที่จะมีเข้ามานะครับและก็ ก้าวไม้เท้านะครับ การเสียความรู้สึกกับสถานการณ์การใช้จ่ายเงินที่อาจจะไม่ค่อยพึงพอใจนักนะครับแต่ก็ไม่ได้ย่อท้ออะไรนะครับแล้วก็อะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์นะครับเด็กถือถ้วย มีสถานการณ์ทางการเงินอาจจะเข้ามาเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงก็ได้ที่เข้ามาเต็มๆนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ของ อย่างที่กล่าวนะครับบางทีท่านก็ไม่คาดคิดว่าจะได้รับนะครับบางทีใครที่มีความเมตตานะครับอยู่ๆก็ตัดสินใจนะครับที่มอบให้เป็นของขวัญของกำนันกับ เงิน เส้นทางใหม่ๆเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆแล้วก็รื่นไหลนะครับความคล่องตัวในการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จการงาน ที่ท่านรักษาสมดุลได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับที่ทำให้เกิดผลประโยชน์ผลได้รับเพราะว่าไพ่ในเรื่องของความสำเร็จตามเปอร์เรนต์นะครับที่รักษาสมดุลกับความสำเร็จนะครับก็อย่างเหมาะสมคู่ควรก็ทำให้รายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าไม่ไม่มีลิมิตจำกัดนะครับก็รื่นหลั่งไหลเข้ามาด้วยความมั่นคงและก็ต่อเนื่องระยะยาวนะครับสองเหรียญนะครับ ใครที่ทำธุรกิจเงินหมุนนะครับก็มีเงินผลกำไรเข้ามาด้วยความคล่องตัว กับการเงินที่ได้รับผลประโยชน์นะครับแล้วก็พัฒนาเติบโตนะครับ Wheel of Fortune นะครับเส้นทางการเงินที่จะมีการเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นบางท่านในช่วงก่อนสิ้นปีนี้นะครับที่นอกเหนือจากในเรื่องของ เอ่อ การเงินที่มาจากความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วและก็จากการที่ได้รับโอกาสไกล ยื่นโอกาสดีๆมาที่มอบมาให้นะครับก็จะมีในเรื่องของการเกี่ยวกับมีโชคมีลาภอะไรเข้ามาด้วยนะครับการเสี่ยงดวงพลุกๆเข้ามานะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มหรือบางท่านอาจจะถูกจัดสรรในเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะครับซึ่งอาจจะได้รับในโอกาสก่อนสิ้นปีนี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ท่านรอคอยมาพอสมควรนะครับว่าเมื่อไรจะได้มีส่วนแบ่งใน ในผลประโยชน์ของมรดกทรัพย์สินนะครับที่รอคอยรอความหวังมาเป็นระยะนานพอสมควรนะครับก็ไม่ได้ย่อท้อในการที่จะรอคอยก็อาจจะได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ได้ถูกการจัดสรรขึ้นมานะครับซึ่งบางทีท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีก็อะไรก็มาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับที่บางทีก็คาดไม่ถึงว่าจะได้รับโอกาสนะครับที่บางทีรอความหวังมานานพอสมควรไม่มีโอกาสว่าจะได้รับนะครับแต่อยู่ๆก็อาจจะ ก่อนสิ้นปีนี้มีการตัดสินใจนะครับในการที่จะแบ่งสรรมรดกทรัพย์สินอะไรเข้ามาที่จะได้รับได้เช่นกันนะครับ ไปใต้สำรับนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับที่บางทีอาจจะฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงก่อนสิ้นปีนี้นะครับบางคนก็รักความสวยความงามนะครับก็เรียกว่าให้ตนเองนั้นมีความเลิศไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะสิ้นปีนี้นะครับให้เป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้อื่นนะครับก็จะเสริมความสวยความงามให้กับตัวเองนะครับก็อาจจะใช้จ่ายเงินอาจจะเรียกว่าค่อนข้างฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับในการดูแลสรีระนะครับแต่อย่างไรก็ตามแม้จะท่านมีความฟุ่มเฟือยแต่ท่านก็อยู่ในระบบ ที่มีการคำนึงถึงความมัธยัสถ์อย่างเหมาะสมเช่นกันนะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยจนเรียกว่าใช้จ่ายเงินจนเกินตัวอะไรก็ตามแต่มีรู้จักในการคุณค่าของเงินนะครับมีเซฟเงินเก็บเงินไว้เพื่อความปลอดภัยใช้ดุลยพินิจนะครับว่าควรจะใช้เหมาะสมเท่าไหร่ในการที่จะใช้จ่ายนะครับแล้วก็อะไรที่ควรจะเก็บก็มีการพิจารณาอย่างไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับก็ทำให้มีความปลอดภัยทางการเงินแม้ส่วนที่จะใช้ก็ใช้นะครับที่เหมาะสมที่สมควรพอประมาณนะครับแล้วก็ส่วนที่จะเก็บก็มีเก็บจัดสรรเอาไว้อย่างมั่นคงอย่างถูกต้องนะครับแม้จะมีสภาวะของการเติมพลังให้กับตัวเองกับการดูแลสรีระอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ท่านจัดระบบระเบียบทางการเงินให้เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นปัญหาทางการเงินนั่นเองนะครับก็ทำให้มีความปลอดภัยในทางการเงินนะครับบางท่านก็มีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ไพ่ The High Priestess ขึ้นมาก็บางทีนั้นท่านอาจจะเงินที่ใช้มาในเรื่องของการดูแลสรีระร่างกายนะครับบางทีก็จะมาคนที่มาพึงพอใจท่านด้วยความเสน่หานะครับก็จะมอบเงินเข้ามาดูแลให้ใช้ในการซื้อเสื้อผ้าหาภรณ์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ประดับร่างกายใช้ในการตกแต่ง ผมหน้าตาอะไรต่างๆเครื่องสำอางต่างๆนะครับก็จะได้เงินมาอุปถัมภ์จากคนที่รักคนที่พอใจท่านก็ได้นะครับโดยที่ไม่ได้ควักเงินของตัวเองออกไปนะครับส่วนเงินของตัวเองก็อาจจะมีการได้เก็บเซฟเอาไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับก็เป็นเส้นทางของการมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ส่วนที่ใช้จ่ายในการดูแลความสวยความงามของตัวเองก็มีผู้เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับก็เป็นโอกาส ดีๆทางการเงินในช่วงนี้นะครับที่จะมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับทางการเงินเงินลื่นไหลด้วยมาสภาพคล่องนะครับเส้นทางอะไรที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เงินเข้ามาก็อาจจะเข้ามาเสิร์ฟไปให้ท่านได้รับนะครับอาจจะการเสี่ยงดวงนะครับที่ไม่คาดคิดนะครับซึ่งบางทีบางท่านก็ไม่เคยสมหวังไม่เคยสมปรารถนาในการเสี่ยงดวงนะครับแต่อยู่ๆก็ก่อนสิ้นปีนี้ก็เรียกว่าได้รับสิ่งที่ประทานมาให้กับสิ่งดีๆนะครับอาจจะโชคชะตาวาสนามอบโอกาสดีๆเข้ามานะครับให้ได้รับโอกาสสักครั้งก่อนสิ้นปีนะครับในการเสี่ยงดวงอะไรก็ตามแต่นะครับก็ทำให้ ได้เงินเข้ามาพอชื่นอกชื่นใจหรือเงินก้อนโตๆหรือเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินหรือ อะไรก็ได้นะครับที่ถูกมอบมาให้ด้วยเสน่หานะครับบ้านรถ ที่ดินอะไรก็ได้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับว่า ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรก่อนที่จะสิ้นปีนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ความผูกพัน ที่จะมีนะครับราชาถือไม้เท้านะครับการดูแลความรักให้มีความมั่นคงแม้จะมีหน้าที่การงาน รับผิดชอบมากมายก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับในการที่จะดูแล ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องควบคู่กับกันไปกับหน้าที่การงานสำหรับคนที่คบกันอยู่หรือใช้ชีวิตคู่นะครับแม้จะมีภาระหน้าที่รับผิดชอบหนักมากก็ตามนะครับหรืองานเยอะต้องลุยก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะดูแลความรักให้เหมาะสมควบคู่กันไปด้วยนะครับ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยก็เรียกว่างานหลวงก็ไม่ให้ขาดงานราษฎร์ก็ไม่ให้ ละหลวมนะครับ ก็เรียกว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นจะได้รับการตัดจบหนึ่งดาบนะครับและก็ ดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความผูกพันเติบโตต่อไปในทิศทางที่มั่นคงด้วยความใส่ใจนะครับรู้จักคลี่คลายนะครับใช้ความรู้ความสามารถใช้ประสบการณ์ใช้ เรียกว่าเรียนรู้แนวทางต่างๆแล้วก็ทั้งรู้จักใช้คำพูดที่ดีๆนะครับมาใช้ในการแก้ไขในปัญหาแม้จะมีอะไรก็มาเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะรู้จักหว่านล้อมด้วยคำพูดที่ดีๆด้วยการเจรจาที่ดีๆด้วยการไกล่เกลี่ยที่เหมาะสมก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการคลี่คลายแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามแล้วก็มอบความรู้สึกที่ดีๆเข้าหากันในเลิฟเวอร์นะครับก็ทำให้มีความสุขอบอุ่นในความรักความสัมพันธ์นะครับแม้จะมีในสถานการณ์ของงานงานที่เยอะนะครับจะต้องลุยบางท่านนะครับก่อนสิ้นปีนี้มีงานเข้ามามากมายออเดอร์เยอะนะครับต้องเร่งมือในการเคลียร์งานอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะใส่ใจนะครับที่จะดูแลความรักให้มีความอบอุ่นเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับปัญหานั้นจะรับการคลี่คลายตัดจบตั้งแต่เนิ่นๆนะครับรู้จักพลิกสถานการณ์ต่างๆไปในทางที่ราบรื่นได้นะครับแล้วก็ยกระดับความเติบโตความมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่ใส่ใจในคุณภาพนะครับแม้จะมีสภาวะความห่วงแหนอะไรบ้างก็ตามในความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามานะครับแต่ก็ดูแลด้วยความเหมาะสมด้วยความคู่ควรแล้วก็ดูแลความรักนั้นให้มีความอบอุ่นมีความสุขในทิศทางที่ดีอาจจะมีการไปท่องเที่ยวกระชับความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับที่อาจจะใช้โอกาสของการร่วมนะครับในกิจกรรมทริปอะไรต่างๆที่มีเข้ามาก่อนสิ้นปีนี้นะครับก็เป็นการผูกกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นการสร้างความมั่นคงที่ให้มีความสุขอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับระหว่างคน คบหรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็ไม่มีอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์อะไรนะครับแม้จะมีอะไรก็มาเป็นอุปสรรคปัญหาก็รู้จักคลี่คลายแก้ไขนะครับแม้จะงานหนักงานเหนื่อยก็ตามแต่ก็พร้อมที่จะดูแลความรักให้มีความเหมาะสมเดินหน้าเติบโตอย่างเหมาะสมนะครับส่วนคนโสดก็มีโอกาสนะครับที่จะเกิดความรักขึ้นได้เช่นกันด้วยความเป็น The Magician นะครับที่ท่านอาจจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะครับมีพลังมีความเป็นเนื้อหอมนะครับคำพูดคำจาที่ถูกหูรื่นหูของผู้ฟังนะครับด้วยสรีระของท่านมีเสน่ห์มีออร่าขึ้นมานะครับที่ทำให้ใครได้พบได้เห็นได้เจอนะครับก็มีโอกาสลุ่มหลงเข้ามาสร้างความผูกพันโดยที่บางทีท่านก็ไม่ท่านระมัดระวังตัวได้เช่นกันนะครับที่ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้นมานะครับบางคนไกลตาพบในช่วงนี้นะครับความรักบางทีอาจจะเดินทางไปพบในต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็ได้นะครับในต่างแดนนะครับหรือคนต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอนะครับสร้างความผูกพันขึ้นนะครับแล้วก็ความพบกันในครั้งนี้ก็มีโอกาสนะครับในการที่พัฒนาเติบโตไปสู่การใช้ชีวิตคู่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแม้ความรักความสัมพันธ์ของท่านอาจจะไม่เดินหน้าเติบโตด้วยการ ความพยายามของท่านเองก็ตามนะครับแต่บางทีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือช่วยเกื้อกูลนะครับให้ท่านนั้นได้ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นที่จะเป็นคู่กิ่งทองใบหยกกันต่อไปอย่างเหมาะสมนะครับ บางคนก็มีสถานการณ์ของความพึงพอใจใครอยู่นะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์อาจจะแอบชอบใครอยู่สักคนหนึ่งก็ได้นะครับของคนโสดนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยเฉลยวาจาอะไรออกไปนะครับก็เลยความสัมพันธ์ยังไม่เกิดก็ยังอยู่ในจิตใจของตัวเองเท่านั้นเก็บความรู้สึกดีๆตามสืบตามส่งต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักในช่วงก่อนสิ้นปีนี้นะครับครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับก็ขอให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ